อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ทันของข้า หวังหลินไม่รู้ว่าจะมีใครที่เผชิญหน้ากับทันสวรรค์ด้วยอำนาจและจิตใจอันสงบนิ่งเหมือนเขาหรือไม่ ทั้งยังส่งทันสวรรค์กลับไปอีก เขาไม่รู้ว่าจะมีใครทำแบบนี้อีกได้ไหมต่อจากนี้ เขารู้แต่เพียงต้องทุ่มสุดตัวเพื่อห้ามปรามทันสวรรค์ เขาต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นเต๋าแห่งสวรรค์ไม่ใช่เพื่อลงโทษตัวเองแต่เพื่อลงโทษทันสวรรค์ นี่คือการต่อสู้ระหว่างสองทันสวรรค์เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอักขระสายฟ้าในตาขวากระพริบวาบแสงสายฟ้าพรั่งพรูออกมาภายใต้วังวนยักษ์ ลำแสงสายฟ้าไหลเส้นลอยออกมาจากดวงตาขวาแพร่กระจายไปทั่วใบหน้าและร่างกาย ท้ายที่สุดสายฟ้าก็ไหลเข้าสู่เรือนผมสีขาวจนเกิดเสียงปะทุ มองไกลๆดูราวกับวังลินสวมชุดคลุมสายฟ้าเสมือนตัวเองเป็นราชาแห่งสายฟ้า วังวนเบื้องบนหมุนวนและส่งเสียงดังรุนแรงมากขึ้น สายฟ้าไร้ขอบเขตรวมกันอยู่ตรงกลางแสงสีเขียวส่องประกายออกมา แสงสีเขียวทะลุก้อนเมฆขนาดล้านลี้ มองจากด้านนอกแล้วก้อนเมฆถูกย้อมด้วยสีเขียวเป็นภาพที่หาดูได้ยากและตื่นตะลึง อย่างไรก็ตามในสายตาของวังหลินมีแสงสีเขียวก่อตัวเป็นเส้นสายฟ้าขนาดใหญ่ขึ้นในส่วนลึกของวังวน มันเปล่งกลิ่นอายประหลาดที่ไม่ได้เป็นของโลกใบนี้ มันโผล่ออกมาจากแหล่งไม่ทราบที่มาพุ่งออกมาจากวังวนพร้อมกับเสียงคำรามเข้าหาวังหลิน ราวกับมังกรเขียวดุร้ายที่ต้องการเขมือบวังหลิน มันต้องการกลืนกินหวังหลินต้องการทำลายเขาเพื่อขจัดตัวตนของเซียนฝืนลิขิตฟ้า หวังหลินสงบนิ่งพลางมองวังวนเบื้องบนอย่างใจเย็นสายตาจับจ้องเข้าไปในสายฟ้าสีเขียวดวงตาพลันส่องสว่างวันนี้ข้าหวังหลินจะลงทันใส่ทันสวรรค์กระบวนท่าแรกในชื่อทันสายฟ้าอำนาจของข้า หวังหลินเอ่ยขึ้นมาสายฟ้าปะทุออกมาจากร่างและแพร่กระจายอย่างบ้าคลั่งพริบตาเดียวอักขระสายฟ้าขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นด้านบนหวังหลิน อักขระสายฟ้านี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสายฟ้าสีเขียวมันเป็นสีแดงโลหิตทั้งยังเรืองแสงสีแดงเข้มข้นและเปลี่ยนกลายเป็นทันสายฟ้าที่เป็นของหวังหลินขึ้นมาสายฟ้าสีแดงได้ทำให้โลกเปลี่ยนสีสัน ก้อนเมฆถูกดันกลับไปและทั่วทั้งดาราจากฟ้ากระจ่างจึงเกิดการสั่นสะเทือนเพียงหวังหลินยกแขนขวาขึ้นชี้ใส่สายฟ้าสวรรค์สีเขียวที่กำลังพุ่งลงมา อักขระสายฟ้าสีแดงสั่นหายเปลี่ยนกลายเป็นสายฟ้าสวรรค์พุ่งขึ้นไปพร้อมกันฉากเหตุการณ์ครั้งนี้ช่างน่าตกตะลึงยิ่งหากมองไกลๆจะเห็นได้ชัดเจนว่ามีสายฟ้าสีเขียวและสายฟ้าสีแดง กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดเข้าหากันจากเบื้องบนและเบื้องล่าง สองสายนี้มิอาจบอกได้ว่าอันไหนคือทันสวรรค์เพราะมันให้ความรู้สึกว่าทั้งคู่ต่างก็คือทันสวรรค์ จนยากจะบอกว่าสวรรค์กำลังลงทันหวังหลินหรือหวังหลินกำลังลงทันต่อสวรรค์สายฟ้าสวรรค์สองสายปะทะใส่กันในพริบตาจนเกิดเสียงดังคำรามพร้อมส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ทั้งสองดุจอุกกาบาตสองก้อนที่กำลังกลืนกินและแยกจากกัน ขณะที่เสียงดังสนั่นหวั่นไหวสายฟ้าสีเขียวสูญสลายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่กี่ลมหายใจมันได้หดตัวลงไปเยอะมากและไม่อาจเคลื่อนไปข้างหน้าได้อีกจากนั้นจึงถูกสายฟ้าของวังหลินกลืนกินไป ทว่าในจังหวะนั้นเองวังวนพลันหมุนในทิศทางตรงข้ามสายฟ้าส่งเสียงดังกึกก้องอีกครั้งสายฟ้าสีเขียวอีกสายโผล่ขึ้นมาเข้าผสานกับสายฟ้าแรกและกดลงใส่สายฟ้าสีแดงของวังหลิน มันไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งมีเส้นที่สามเส้นที่สี่เส้นที่ห้า จนกระทั่งสายฟ้าเก้าเส้นตกลงมาในคราเดียวและเข้าผสานกับสายฟ้าแรกสายฟ้าจึงเสมือนน้ำท่วมที่กำลังทำลายล้างโลกใบนี้ สายฟ้าแดงของวังหลินสูญสลายไปอย่างรวดเร็วภายใต้สายฟ้าสีเขียวที่ขยายตัวออกมาทันทีคลื่นกระแทกและสายฟ้าได้แพร่กระจายออกไปทุกทิศทางและผลักก้อนเมฆออกไป ซึ่งทำให้ซือถูหนานและคนอื่นๆด้านนอกรู้สึกหวาดหวั่นอย่างไรก็ตามนี่ไม่อาจโน้มน้าวผีเฒ่าจางได้เลยเขามองอย่างสงบนิ่งราวกับมองเห็นทุกสิ่งและส่ายศีรษะเล็กน้อยเขาไม่น่าจะเป็นคนที่สามหากเป็นก็ไม่น่าจะอ่อนแอขนาดนี้ช่างมันเถอะข้าค้นหาคนที่สามมานานแล้วมันจะเจอง่ายได้อย่างไร ผีเฒ่าจางถอนหายใจพลางถอนสายตาจากก้อนเมฆและดูไร้ชีวิตชีวาเขาหมดความสนใจและกำลังจะจากไป ทว่าในขณะที่กำลังจะจากไปเขาพลันอุทานขึ้นมาและหันหน้ากลับแววตาผิดหวังส่องประกายขึ้น ลึกเข้าไปในสายหมอกเรือนผมสีขาวของวังหลินพลิ้วไหวโดยไร้แรงลม สายฟ้าสีแดงหายไปสายฟ้าสีเขียวขนาดใหญ่เกินเทียบพร้อมด้วยพลังทำลายล้างได้ตกลงมา หวังหลินก้าวเท้าและหายตัวไปเขาปรากฏตัวอีกครั้งอยู่ด้านล่างสายฟ้าสีเขียวแขนขวายกขึ้นและต้านใส่สายฟ้าสีเขียวไร้ขอบเขตนี้อย่างเบามือข้าไม่รู้ว่าสายฟ้านี้มาจากไหนข้าหวังหลินได้รู้แจ้งแก่นแท้แห่งสายฟ้าและเป็นเจ้าแห่งสายฟ้าทั้งปวง เจ้าต้องเชื่อฟังข้าไม่เช่นนั้นก็จงถูกทำลาย กาลเวลาดูเหมือนจะหยุดชะงักไปชั่วจังหวะก่อเกิดเป็นภาพนิ่ง ในภาพนี้เรือนผมสีขาวของหวังหลินพลิ้วสะบัดแขนขวาเข้าสัมผัสสายฟ้าสวรรค์สีเขียวที่ถูกสร้างขึ้นจากเก้าสายฟ้าและมันหยุดการดิ่งลงมา เบื้องหน้าสายฟ้าสีเขียวร่างอันเล็กกระจิริด ยามที่ฝ่ามือของเขาสัมผัสกับมันราวกับเขาได้คว้าเอาวิญญาณของสายฟ้ามาด้วย สีหน้าท่าทางสงบนิ่งและหลับตาสัมผัสเจตจำนงไม่ยินยอมของสายฟ้าสีเขียวและเสียงคำรามของมัน เขารู้สึกถึงการดิ้นรนและความหวาดกลัวของมันข้าเข้าใจเช่นนั้นเจ้าก็จงถูกทำลายไปเถอะ หวังหลินเอ่ยเสียงเบาจากนั้นลืมตาขึ้นมาสะบัดใส่สายฟ้าสีเขียวเพียงแค่สะบัดฝ่ามือนี้สายฟ้าสีเขียวสั่นสะท้านและแตกสลายไปอย่างเงียบๆเบื้องหน้าหวังหลิน มันเปลี่ยนกลายเป็นละอองสีเขียวนับไม่ถ้วนแพร่กระจายออกไปดุจหิ่งห้อยจากนั้นค่อยๆสูญสลายและกระจัดกระจาย ขณะที่หวังหลินยืนอยู่ท่ามกลางสายฟ้าที่กำลังหายไป ร่างเขาดูเหมือนพร่าเลือนไปเล็กน้อยแหงนหน้ามองขึ้นไปยังวังวนด้านบนและชี้นิ้ว ด้วยอำนาจแห่งข้าจงสร้างทันสายฟ้าเพื่อลงทันแด่สวรรค์เสี้ยวพริบตาต่อมาทันสายฟ้าสีแดงหนึ่งสายผุดออกมาจากอากาศเบาบางมายังแขนซ้ายและยิงไปใส่วังวน จากนั้นสายฟ้าเส้นที่สองเส้นที่สาม นับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นโดยมีหวังหลินเป็นจุดศูนย์กลางและกระหน่ำใส่วังวน พริบตาเดียวพื้นที่บริเวณที่หวังหลินอยู่เสมือนกลายเป็นสนามระเบิดสายฟ้ามากมายจากหลักสิบถึงหลักร้อยจนเกิดเป็นหลักหมื่นพุ่งออกไป สายฟ้าสีแดงหมื่นสายเข้าไปลงทันแด่สวรรค์ สายฟ้าสีแดงหมื่นสายพุ่งขึ้นเข้าไปในวังวนด้านบนพริบตาเดียวเหล่าสายฟ้าก็เข้ากระแทกไปในวังวน ทันสวรรค์ของวังหลินกระหน่ำใส่วังวนจนเกิดเสียงดังกึกก้องสะเทือนสวรรค์ ราวกับมันกลายเป็นวังวนเบาบางที่กำลังแตกสลายท้ายที่สุดวังวนในท้องฟ้าก็แตกกระจายและหายตัวไป แต่ในจังหวะนั้นรอยแยกขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นตรงจุดที่วังวนหายไป รอยแยกนี้มีความยาวหลายแสนฟุตและปลดปล่อยเสียงดังสนั่นแท่นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ดูราวกับแท่นพิธีค่อยๆโผล่ออกมา ขณะที่มันปรากฏตัวเสียงดังสนั่นชัดเจนยิ่งขึ้นพริบตาเดียวมันโผล่ออกมาได้ครึ่งส่วนจนเผยมุมทั้งสี่ หวังหลินเห็นร่างเลือนรางหนึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงกลางและมีกระบี่สี่เล่มแทงเข้าไปในแท่นรอบร่างนั้น ด้วยความตั้งใจของข้าเริ่มทันเพลิงและเผาไหม้ฟ้าดินให้เป็นจุน อักขระเพลิงในดวงตาซ้ายของหวังหลินกระพริบวาบ จากนั้นเปลวเพลิงน่ากลัวแผ่กระจายออกมารอบตัวก่อเกิดเป็นเพลิงอันทรงพลัง หวังหลินชี้ขึ้นไปด้วยแขนซ้ายเปลวเพลิงรอบตัวเขาแผ่ขยายออกไปในทันที หนึ่งพันฟุต หนึ่งหมื่นฟุต หนึ่งพันลี้ หนึ่งหมื่นลี้ เปลวเพลิงแพร่กระจายออกไปเพียงแค่หวังหลินคิด วินาทีนั้นทะเลเพลิงกว้างหมื่นลี้ได้พุ่งเข้าไปในท้องฟ้าเพียงแค่หวังหลินชี้นิ้ว แม้กระทั่งก้อนเมฆรอบๆดูราวกับเกิดเพลิงไหม้รอยแยกด้านบนถูกปกคลุมอยู่ในเปลวไฟอย่างสิ้นเชิง มันแตกต่างจากเสียงดังสนั่นสายฟ้าเพราะเป็นเสียงปะทุของเปลวเพลิงที่กำลังเผาไหม้รวมกันคลื่นความร้อนแผ่กระจายออกไปทุกทิศทาง หวังหลินกระพริบแววตาเย็นเยียบสะบัดแขนเสื้อและก้าวไปข้างหน้าปรากฏตัวอยู่ในทะเลเพลิงใกล้ๆรอยแยกกับหนึ่งในสี่มุมของแท่น จากนั้นยกแขนขวาขึ้นมาและประทับใส่ร่างเลือนลางที่กำลังอยู่บนแท่น ขณะที่กดฝ่ามือลงไปแขนขวางอาหุ้มราวกับกำหมัดเสมือนคว้าจับบางสิ่งบางอย่างประทับเวรกรรมตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ทันอัศจรรย์จริง เปิดฝ่ามือคือเหตุแห่งกรรมหุบฝ่ามือคือผลแห่งกรรมประทับเวรกรรมพุ่งออกไปและแท่นเกิดการสั่นไหว สองหัวมุมที่โผล่ออกมาจากรอยแยกถึงกับเกิดเสียงดังปังรุนแรง สองหัวมุมเกิดรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ จากนั้นก็แตกสลายเศษนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายและถูกเปลวเพลิงเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านหากแค่สองหัวมุมแตกสลายก็คงไม่น่าประหลาดใจ แต่ภายใต้การโจมตีของประทับเวรกรรมไม่เพียงแต่สองหัวมุมที่แตกสลาย แม้แต่สี่กระบี่รอบๆร่างนั้นยังสั่นเทาและส่งเสียงซี่ซี่โหยหวน ควันสี่แห่งเสมือนกลิ่นอายได้ถูกหวังหลินแยกออกมาจากกระบี่สี่เล่ม พวกมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่มองเห็นด้วยสัมผัสวิญญาณ จากนั้นลอยเข้าหาฝ่ามือหวังหลินและถูกจับเอาไว้ ขณะที่สี่กลิ่นอายหายไปสี่กระบี่ที่หวังหลินหวาดหวั่นเมื่อคราวนั้นจึงสูญเสียความเงา พวกมันเสมือนกระบี่ธรรมดาที่ไม่มีจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตามมันยังไม่จบแค่นี้ ไม่มีสิ่งใดที่มีแก่นแท้จะเล็ดรอดประทับเวรกรรมไปได้เนื่องจากวิชานี้เหนือล้ำเป็นอย่างยิ่ง คนธรรมดาทั่วไปไม่มีคุณสมบัติพอที่จะหลีกเลี่ยงแม้แต่เซียนขั้นที่สามยังต้องหวาดกลัวแท่นด้านหน้าสั่นสะท้านรุนแรงกลิ่นอายถูกขับออกมา มันเริ่มสั่นเทารุนแรงขึ้นและเกิดรอยแตกร้าวเสมือนใยแมงมุมขึ้นทั่วแท่นพิธี เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพริบตาขณะที่หวังหลินหุบมือเข้าไปแววตากระพริบเย็นเยียบ แตกสลายเพียงคำเดียวเสียงดังลั่นออกมาจากแท่นแม้กระทั่งอีกครึ่งหนึ่งที่ไม่ได้ออกมาจากรอยแยกยังต้องแตกสลายเศษเสี้ยวนับไม่ถ้วนเปลี่ยนกลายเป็นพายุ แต่วินาทีที่พายุก่อตัวขึ้นมามันกลับถูกเพลิงรอบด้านกลืนกินจนสิ้นเสียงคำรามดังออกมาจากในแท่นที่แตกสลาย ร่างเลือนลางที่กำลังนั่งอยู่ตรงนั้นได้หันมามองขึ้นไปและพุ่งออกมา มันทะยานผ่านทะเลเพลิงและพุ่งใส่หวังหลินร่างนี้ยังคงพร่ามัวแม้หลังจากพุ่งออกมาได้ก็ยังไม่อาจเห็นรูปลักษณ์ได้ชัดเจน ร่างนั้นยกแขนขึ้นและดูเหมือนกำลังพึมพำเรียกใช้วิชาแขนขวาเรืองแสงสีเหลืองและตบเข้าหาหวังหลินชีวิตหวังหลินพ่นลมหายใจเย็นเขาไม่ได้หลบเลี่ยงหรือซ่อนตัวเพียงสะบัดแขนให้ควันสีขาวล้อมรอบแขนซ้ายพลางเผชิญหน้ากับฝ่ามือเหลืองข้างนั้นโดยตรงสองฝ่ามือเข้าปะทะกันจนเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องร่างนั้นถูกบังคับให้ถอยไปหลายก้าวพลังชีวิตทั่วไปไม่ได้มีความสามารถในการทำความเสียหายมากมายนักแต่หวังหลินรู้แจ้งแก่นแท้แห่งชีวิตและความตายพลังชีวิตที่ใช้อยู่ตอนนี้เสมือนการช่วยให้เกิดความตายเจ้ากล้าโจมตีข้าด้วยความแข็งแกร่งแค่นี้หรือหวังหลินเคลื่อนไหวและปรากฏตัวเบื้องหน้าร่างที่กำลังถอยแขนขวายกขึ้นมาให้ควันสีดำห่อหุ้มกดฝ่ามือขวาลงบนหน้าอกอีกฝ่ายตายขณะที่กดลงไปควันสีดำในแขนขวาจึงพุ่งเข้าไปในร่างและกระตุ้นพลังชีวิตที่ถูกส่งไปก่อนหน้านี้กลิ่นอายแห่งชีวิตและความตายข้างในจึงเสร็จสิ้นกระบวนการและกลายเป็นผนึกแห่งชีวิตและความตายเมื่อผนึกแห่งชีวิตและความตายสมบูรณ์แบบเสียงดังสนั่นขึ้นมาในร่างเลือนลางนั้นมันเริ่มสั่นเทาและร่างกระเด็นออกไป แม้แต่ความพร่าเลือนรอบตัวมันยังหายไปเล็กน้อยจนเผยความหวาดกลัวและไม่เชื่อสายตา ผนึกแห่งชีวิตและความตายทำให้เกิดกลิ่นอายปั่นป่วนขึ้นในร่างจนร่างเขาต้องแตกสลาย ผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ที่เคยทำให้หวังหลินพบกับความลำบากก่อนหน้านี้ บัดนี้ช่างอ่อนแอจนมิอาจทนได้แม้แต่กระบวนท่าเดียวด้วยซ้ำทันสวรรค์เจ้ามีคุณสมบัติอะไรถึงมาลงทัณฑ์กับข้าคำพูดของหวังหลินสงบนิ่ง แต่แพร่กระจายออกมาจากสายหมอกเข้าสู่หูของเจ้าเมคาใต้ซือถูหนานและเหล่าเซียนนับพันด้านนอกเพียงแค่ประโยคเดียวก็มากพอให้โลหิตของเซียนดินแดนชั้นในต้องเดือดปุดๆประโยคนี้แสดงความโอหังยิ่งแต่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม หวังหลินอดทนมามากกว่าพันปีเพื่อเอ่ยประโยคนี้ ตั้งแต่ตอนที่เขาเผชิญหน้ากับทันสวรรค์แรกในดินแดนวิญญาณปีศาจ อดทนมาจนถึงวันนี้วันที่เขามีคุณสมบัติพอจะชี้ฟ้าและถามว่ามีสิทธิ์อะไรมาลงทัณฑ์สวรรค์มีสิทธิ์อะไรถึงแย่งชิงลี่มู่หวานไป สวรรค์เป็นใครถึงมีสิทธิ์ไปลงโทษคนอื่นสวรรค์เป็นใครถึงมีสิทธิ์กลายเป็นสวรรค์ สายฟ้าส่งเสียงดังลั่นออกมาก้อนเมฆขนาดหนึ่งล้านลี้ดูเหมือนโกรธเกรี้ยวเสียงคำรามดังสนั่นจนความคิดสั่นเทากำลังโผล่ออกมาจากรอยแยกขณะที่เสียงรุนแรงขึ้นก้อนเมฆก็เริ่มหมุนเสียงคำรามหนักแน่นและเกิดแรงกดดันทรงพลังแพร่กระจาย ร่างเลือนลางนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในก้อนเมฆร่างเหล่านี้ดูเหมือนดวงวิญญาณและส่งเสียงร่ำไห้คร่ำครวญพริบตาเดียวร่างภูตผีเหล่านั้นจึงเต็มไปทั่วบริเวณรอบๆหวังหลิน ไม่นานร่างเหล่านั้นก็ชัดเจนและกลายเป็นใบหน้าที่หวังหลินคุ้นเคย ใบหน้าเหล่านี้รวมถึงครอบครัวของเขาลุงสี่หวังจัวจางฮู่หลิวเหมยและลี่มู่หวาน ซึ่งรวมถึงเถิงยี่เถิงโฮวหยวนและคนที่เขาถือว่าเป็นศัตรู สหายหรือญาติญาติทั้งหมดพุ่งมาหาหวังหลินจากทุกทิศทาง ทั้งเสียงคำรามและเสียงเรียกอ่อนโยนเต็มไปทั่วก้อนเมฆและพุ่งเข้าสู่จิตใจหวังหลิน หวังหลินขบคิดเงียบๆพลางมองร่างที่กำลังใกล้เข้ามาเขาเห็นท่านพ่อท่านแม่เรือนผมสีขาวกำลังกอดกันพุ่งเข้ามาใกล้ทั้งที่ตัวสั่นเขาเห็นหยาดน้ำตาในสายตาของพวกท่านทั้งสองยกมือเหี่ยวแห้งขึ้นมาราวกับต้องการสัมผัสใบหน้าเขา เขาเห็นลี่มู่หวานลี่มู่หวานมีสายตาที่มีคราบน้ำตา แต่นางกลับยิ้มอย่างอบอุ่นนางปาดน้ำตาและเดินเข้าหาหวังหลินอย่างเงียบๆเขาเห็นหลิวเหมยผู้กำลังอุ้มทารกที่ห่อหุ้มด้วยควันสีดำเสียงร้องของทารกแหลมคมและสามารถทิ่มแทงจิตใจได้ เขาเห็นเยอะมากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างฉากเหตุการณ์นี้ช่างสมจริงและถูกสร้างขึ้นจากทันสวรรค์ ดังนั้นจึงยากยิ่งที่จะบอกว่ามันจริงหรือไม่จริง มันส่งภาพมายาที่สามารถสลับสับเปลี่ยนระหว่างความจริงและภาพมายาได้ในพริบตา เมื่อไหร่ที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นเรื่องโกหกและทำลายมันทั้งหมดหรือพบว่าทั้งหมดนั้นคือเรื่องจริงใครเล่าจะอยากทำลายวิญญาณของคนรักที่เหลืออยู่เป็นสิ่งสุดท้ายในโลกนี้ขณะที่หวังหลินขบคิดเงียบๆมีร่างมากมายเข้ามาใกล้เขาพวกมันล้อมรอบและเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ หวังหลินถอนหายใจมองดูร่างรอบกายอย่างลึกซึ้งและหลับตาลง เขารู้แจ้งแก่นแท้แห่งจริงเท็จดังนั้นสิ่งนี้จึงไม่มีผลกระทบกับเขา เมื่อไหร่ที่เขาหลับตาทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นเรื่องโกหก เมื่อไหร่ที่เขาลืมตาทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นจริงเพียงแค่ถอนหายใจหวังหลินหลับตาอีกครั้งและสะบัดแขนขวาเหมือนกับที่เขาทำให้ประตูดับสูญกลายเป็นฝุ่นผง เขาสะบัดร่างเหล่านั้นให้ออกไปซึ่งไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ฝุ่นผงกลับเป็นฝุ่นผง พื้นดินกลับเป็นพื้นดินพวกมันจะกลับไปยังที่ที่จากมา ในเมื่อสวรรค์โหดเหี้ยมพอจะใช้วิธีเช่นนี้กับข้าเช่นนั้นข้าจะใช้แบบเดียวกัน สวรรค์จงลืมตาดูให้ดีและจงได้เห็นว่ามีผู้คนมากมายกว่าข้าแค่ไหนที่ร้องคำรามใส่สวรรค์ หวังหลินลืมตาชี้ใส่สวรรค์และร้องคำราม พลันปรากฏเต๋าแห่งจริงเท็จขึ้น ภายในก้อนเมฆดังสนั่นขณะที่หวังหลินร้องคำรามร่างมายาหลายร่างปรากฏขึ้นมา ร่างเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นจากเต๋าแห่งจริงเท็จของหวังหลินหากบอกว่าจริงพวกเขาก็เป็นจริง แต่หากบอกว่าเท็จพวกเขาก็เป็นเท็จท่ามกลางร่างเหล่านี้มีโจยี่ผู้อุ้มร่างศพสตรีและร้องคำรามอย่างโหยหวนใส่สวรรค์ ท่ามกลางร่างเหล่านี้มีป่ายฟ้านผู้ชี้สวรรค์และหัวเราะเหมือนคนบ้า ท่ามกลางร่างเหล่านี้มีฉิงชุ่ยผู้หวนคืนความทรงจำหลังจากตื่นขึ้นมาและร้องคำรามใส่สวรรค์ ท่ามกลางร่างเหล่านี้มีต้าเสินผู้โอหังพอจะสาปแช่งใส่สวรรค์ท่ามกลางร่างเหล่านี้มีอีกหลายคน รวมถึงคนจากโลกเจ็ดล้านในเผ่าสายฟ้ากระจายเหล่าเซียนนับไม่ถ้วนที่ตายไปและจิตวิญญาณแตกสลายผู้ร่ำร้องอย่างบ้าคลั่งตอนที่เขาเห็นสิ่งที่ตนเองเชื่อว่ามันคือสวรรค์ ร่างนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นภายในเต๋าแห่งจริงเท็จของหวังหลินเสียงคำรามของพวกเขาได้ก่อเกิดทันสวรรค์รูปแบบพิเศษขึ้นมา ทันสวรรค์แห่งสวรรค์ได้ใช้ภาพมายาเข้าต่อสู้หวังหลินดังนั้นหวังหลินจึงทำแบบเดียวกันเขาใช้เต๋าแห่งจริงเท็จเพื่อสร้างทันสวรรค์นี้ขึ้นมาเป็นการตอบสนอง ขณะที่เสียงคำรามดังสะเทือนใส่สวรรค์พลังที่มองไม่เห็นผลักดันเข้าไปในรอยแยกทว่ากลับไม่มีการตอบสนองออกมาและเสียงคำรามจากภายในไม่ถูกขัดขวาง ไม่พอหวังหลินหลับตาแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปทุกทิศทาง พริบตาเดียวทั้งสัมผัสวิญญาณของเขาจึงข้ามกระจายไปทั่วดาราจากฟ้ากระจ่างเข้าไปในดาวเคราะห์เซียนแต่ละดวงและค้นเข้าไปในความทรงจำของวิญญาณดาวทุกดวง นับตั้งแต่ยุคโบราณมาทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในดาราจากฟ้ากระจ่างไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือเซียนทั้งหมดส่งเสียงคำรามอย่างโกรธแค้นพร้อมกับมองขึ้นไปใส่สวรรค์ บางทีไม่มีใครเห็นและบางทีก็ตายอย่างโดดเดี่ยวแต่ดาวเคราะห์ที่พวกเขาใช้ชีวิตได้จดจำไว้ทั้งหมด ยามนี้สัมผัสวิญญาณของวังลินสัมผัสมันได้ ก่อตัวด้วยเต๋าแห่งจริงเท็จเปลี่ยนกลายเป็นทันสวรรค์ที่มีเป้าหมายมาใส่สวรรค์เสียเอง รอยแยกที่เป็นตัวแทนของทันสวรรค์จึงเกิดการสั่นเทาเป็นครั้งแรกเสียงคำรามที่ดังออกมาจากข้างในพลันหยุดชะงักขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งของก้อนเมฆถี่เท่าจางดวงตาเปล่งประกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแววตาเต็มไปด้วยความโลภโดยไม่หลบซ่อนมีโอกาสสามในสิบส่วนที่เขาคือคนที่สามถี่เท่าจางเลียริมฝีปาก